สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend 200 นะครับผม จัดทรงแท็กเกอร์หล่อๆนะครับ ทรงสวยนะครับ ทรงสวยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับผม รายละเอียดของแต่งนะครับ ตัดท้ายยูนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ หนังกลับนะครับ ยางกึ่งวิบากนะครับผม พร้อมท่อ M4 นะครับ เกียร์โยงนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ ขนาด 200 นะครับ สะอาดมากนะครับ รถโดยรวมสะอาดนะครับ พร้อมใช้งาน ชุดสีถังนะครับผม มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ โดยรวมก็สวยนะครับผม เงาๆนะครับ ตามนี้เลย แฮนด์นะครับผม แฮนด์แต่งนะครับ พร้อมกระจกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขี่สบายมาก ไม่เมื่อยเลยนะครับคันนี้ ไมล์อยู่ 30,600 โลนะครับ รถพร้อมขับนะครับผม ทรงสวยนะครับคันนี้ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ